กราบสวัสดีเหล่าวัยรุ่นกลางทะเลทั้งหลายด้วยนะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกมรักของเราเหมือนเดิมนะครับผม Survival on Raft นะครับผมเกมที่ อัปเดตไวที่สุดนะครับผมอัปเดตทุกอาทิตย์นะครับผมไม่เชื่อไปดูได้เลยนะครับผมอัปเดตตลอดเวลานะครับผม <laughs> โอเคผมโกหกนะครับ โอเคก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมผมจะมาทำในสิ่งที่ทุกคนนั้นร้องขอกันเข้ามานะครับผมนั่นก็คือ เอ่อขึ้นแพล้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมว่ามันขึ้นยังไงนะครับผม โอเคก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องรอให้เอ่อแพมันมาก่อนนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเอ่อ จะมาตอนไหนนะครับผมซึ่งตอนที่ผมเจอล่าสุดเนี่ยมัน มาพร้อมกับเอ่อเรือพ่อค้านะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมาพร้อมกันหรือเปล่านะครับผม โอเคก็ตอนนี้เอ่อผมกำลังตกปลานะครับผมเพื่อที่จะทำเอ่อทุ่น ล่อเหยื่อนะครับผมล่อเอ่อปลาฉลามนะครับผม หลายคนก็คงรู้แล้วนะผมว่าผมจะใช้วิธีไหนนะผมในการขึ้นเรือนะครับผมใช่แล้วครับผมจะ ว่ายน้ำ <laughs> ผมจะว่ายน้ำเพื่อขึ้นเรือนะครับผมโอเคได้ปลาปักเป้ามา ก็เออที่จริงเนี่ยทุ่นที่ เราจะคราฟก็จะเป็นอันนี้นะครับผมซึ่งเป็นแบบ ปล็อกตามเลเวลนะครับ แต่ว่าเออถ้าจะให้ดีเนี่ยก็เป็นเออทุ่นเหยื่อพิษดีกว่านะครับผม อ่าเป็นอันนี้นะครับผมที่ต้องหาบูปินมาปลดล็อกนะครับผม ก็อันนี้เนี่ยมันจะทำให้เออฉลามตายได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันที่เราคราฟเนี่ยมันจะเออไม่ใช่ทำให้ตายนะมันแค่เออ ล่อมันเฉยๆนะครับผม อ้อแล้วก็เอ่อ ให้เรานะครับผมเตรียมทุ่นอันนี้ไว้ด้วยนะครับผม เวลาเอ่อ แพล้างมาเนี่ยมันจะแล่นมานะครับผมแล้วก็ เอ่อปล่อยทุ่นนี้ลงไปนะครับผมซึ่งถ้าเราไม่ปล่อยเนี่ย แพเนี่ยแพล้างเนี่ยมันจะไปเร็วมากนะครับผมเออมันจะลอยผ่านเราไปเร็วมากนะครับผมให้เราเนี่ย ปล่อยทุ่นอันนี้ไปนะครับผมแพล้างเนี่ยมันก็จะค่อยๆไปนะครับผมไปแบบ ช้าๆนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถ ว่ายน้ำเข้าไปได้นะครับผมแต่ก็ต้องเอ่อระวัง ฉลามด้วยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอ่อคราฟทุ่นมาด้วยนะครับผมหรือจะฆ่ามันก่อนก็ได้นะ ฆ่ามันก่อนแล้วค่อยไปนะครับผมแต่ว่า ล่อมันดีกว่าครับผม อย่างที่บอกนะครับผมใครมีเอ่อทุ่นพิษนะครับผมก็ใช้ทุ่นพิษ แต่ผมไม่มีนะครับผม ก็ใช้ทุ่นธรรมดาเอานะครับ โอเคก็เดี๋ยวรอให้เอ่อ แพล้างมาก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมตกปลาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะ ทำทุ่นไว้เยอะๆนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็แพล้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กำลังลอยมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราขอเอ่อเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เอ่อผม ครับเป็นส่วนของเอ่อที่ล่อปลามาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราต้องรอเอาเอ่อ สมอเรื่อง <laughs> จะเรียกสมอได้เปล่าเอาทุ่นลงก็แล้วกันนะครับผมทำให้อ่าแพลอยช้าลงนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราต้องรอให้มันมาใกล้ๆก่อนนะครับผม เราค่อยอ่า ปล่อยทุ่นลงไปนะครับผม เมื่อกี้นี่เออมาไปแล้วรอบหนึ่งนะผม ผมอัดไว้นะครับผมแต่ว่ามันเฟลนะครับผมก็เลย เออ ไม่ได้เอามาให้ดูนะครับอันนี้ครับปล่อยเลยอ่าเรียบร้อยครับผมเป็นไงฮะ ลอยช้าลงครับผมจากนั้นนะผมเก็บของที่จำเป็น <laughs> เก็บของที่จำเป็นไว้ครับผมไม่งั้นตายขึ้นมาเสียดายแย่เลยนะผมนี่ครับแครอท ค่อนข้างเอ่อห่วงนะผมแครอทนี่ โอเคเดี๋ยวเราเออเก็บของที่ไม่จำเป็นเอาไว้ก่อนนะครับผม อันนี้พวกปลานี่ครับผมกว่าจะตกมาได้นะครับ แล้วก็ขวดน้ำ ขวดน้ำนี่ต้องเก็บไว้เลยนะครับผมโอ้โหของแรนะครับผมสี่สิบกว่าขวด โอเคโอ้กล่องใช่ไหม กล่องเต็มหมดเลยนะครับผม อ๋อใช่ไหมเก็บเก็บไว้นี่แล้วกันนะครับผมเก็บขวดน้ำไปนะครับผม ของอะไรไม่จำเป็นก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเรือเลยแล้วกันนะครับผมไม่สิขึ้นแพล้างนะครับผมก็ให้เรานะครับผมโยนทุ่นนะครับผม โยนทุ่นไปเลยไปไกลๆเลย ไปไปนู่นฉลาม เอาละครับผมฉลาม ว่ายไปแล้วครับผมจากนั้นเราก็ ว่ายน้ำไปเลยนะครับผมไอเดี๋ยวเปิดกระเป๋าไหม เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า ฉลามกำลังอยู่นู่นนะครับผมเราต้องรีบ รีบหน่อยเร็ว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 จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผม มาครับผมมาดูกันว่า ในแพร้างเนี่ยมันจะมีอะไรนะผมโอเคมีกล่องนะผม ไหนดูสิ <laughs> ไม่คุ้มเลยครับผมนี่เศษเหล็กนะครับผมสิบสี่อัน โอ้พระเจ้า อะไรมันจะคุ้มป่านนี้ นี่เลยหยิบขวาน ห <laughs> ยิบขวานมาเลยครับผมทุบทิ้งให้หมด อืม นี่ ให้ของกูแค่นี้อ่ะนี่ทุบทิ้งไหม <laughs> ทุบทิ้งมันซะเลยนะครับผม อืมอย่างน้อยได้ของ ได้ของเยอะกว่าในกล่องอีกครับผม โอเค ยึบ โอเคเรียบร้อยครับผม กลับแพของเราก่อนที่ฉลามมัน ก่อนที่ฉลามมันจะมาฆ่าเรานะครับผมโอเคตอนนี้ฉลามมันยังไอ้นี่อยู่นะครับผม โอเคตอนนี้เราต้องรีบกลับ เร็ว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  อึ๊บจะถึงแล้วโอเคเรียบร้อยครับผม ว้าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการขึ้นแพร้างนะครับผม ก็มันไม่มีวิธีอื่นนะนอกจากเราล่อฉลามเนี่ยแล้วเราก็ เอ่อว่ายน้ำ ขึ้นไปนะผมหรือใครมีวิธีอื่นนะผมก็สามารถ เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็จะเป็นประโยชน์ต่อผมนะผมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเอ่อผู้เล่นอื่นนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปผมนะครับผมโอเคก็สำหรับ เอ่อคลิปนี้นะผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อวิธีขึ้น แพร้างนะครับผมก็ไม่ใช่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับผมหรือใครจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมถึงจะไม่ค่อยลงคลิปก็เถอะนะครับผม โอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใคร สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย